สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับเรื่องของการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธินี่ผมก็ได้วิชามาจาก หลวงพ่อวิริยังสุรินทโรนะครับ ท่านก็ ปัจจุบันท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับท่านก็เป็นศิษย์ของ หลวงปู่มั่นเนาะนะครับ ก็ได้วิชามาแล้วก็ ปัจจุบันก็ยัง ทำอยู่ นะครับ ทำนะเพื่ออะไรครับ อย่าง หลักสูตรที่การทำสมาธิก็ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า หนึ่งก็เป็นการ ทำให้เรามีสติ นะครับสองก็เป็นเรื่องของการสะสมพลังจิตนะครับ เพราะว่าพลังจิตของคนเราเนี่ย นะครับ ธรรมชาติก็คือการนอนหลับเนาะการทำสมาธินะครับก็จะมีแค่ประมาณได้แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องมาทำให้มันเต็มร้อยก็คือการนั่งสมาธิ นะครับ การนั่งสมาธิก็จะมีอยู่ประมาณ สี่รูปแบบนะครับก็จะมีแบบยืนแบบนั่ง แบบเดินแล้วก็แบบนอน นะครับ ทำแล้วก็จะ รู้สึกว่าสวรรค์มันอยู่ลำไรนะครับ รู้สึกว่ามันสงบสุขเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการนะครับว่านั่งยังไง แต่ก่อนผมเองก็นั่งได้แป๊บเดียวนะครับสามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็ปวดขาแล้ว ทุกวันนี้นั่งเป็นชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวลองมาทำดูนะครับ วิธีการนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งนะโมนะครับนะโมสามจบเนาะ นะครับแล้วก็ตามด้วยบทสวดอิติปิโสนะครับอิติปิโสภควา นะครับเขาเรียกว่าเป็นการถวายพรพระนะครับหรือว่าใครจะตามด้วยบทพาหุงก็ได้ นะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้พนมมือขึ้น นะครับแล้วกล่าวนะครับ แล้วกล่าวคำว่า นะครับข้าพเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ นะครับอันนี้คือ การพูดเนาะนะครับแล้วก็พูดว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ สามครั้งนะครับแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธ แล้วก็เอามือนะครับ มือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับขาซ้ายนะครับนั่งหลับตาลง นะครับหายใจเข้าก็ พุทหายใจออกก็โธนะครับให้ตั้งฐานสมาธิ ตั้งจิตไว้ของเราไว้ที่ ไว้ได้สามที่เนาะแล้วใครจะแล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ บางคนก็ไว้ที่บริเวณใบหน้าบางคนก็ไว้ที่บริเวณทรวงอก บางคนก็ตั้งฐานไว้ที่ บริเวณท้อง นะครับ อย่างผมจะตั้งฐานไว้ที่หน้าอกเนาะนะครับ ก็หลับตานะครับหายใจเข้า พุท หายใจออกโธ นะครับ นะฮะพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะครับหากมีอะไรวอกแวกจิตคิดส่งจิตไปข้างนอกเราก็ดึงกลับมานะครับดึงกลับมา มาที่พุทโธเหมือนเดิม นะครับพอจิตนิ่งนะครับสักพักหนึ่งนะพอจิตนิ่งแล้วเราก็ นะครับ กล่าวในใจนะครับใครคือผู้รู้ นะครับ นะใครคือผู้รู้แล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยจิต นะครับ พุทโธพุทโธต่อไป พอพุทโธพุทโธต่อไปจนจิตของเราสงบ นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเอกคตารมณ์ นะครับก็จะมีหลายระดับเนาะนะครับการนั่งสมาธิ นะครับเขาเรียกว่าแบบปฐมนะจนไปถึงแบบ นะครับ ที่แบบสามารถที่จะ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าการเข้าฌานเนาะ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่นะครับพอนั่งไปนะครับ พอจิตเรานิ่งนะครับ จิตเรานิ่งนะนะครับ มันจะเกิดบางคนก็เกิดมีภวังค์นะ ภวังค์เหมือนฝันเลยนะนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับ นะไม่ต้องไปตกใจแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับแล้วก็ดึงกลับมานะกลับมาที่พุทโธนะครับ ดึงกลับมาที่พุทโธนะ แล้วถ้าจิตพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆจากนั้นเราไม่ต้องท่องพุทโธนะครับปล่อยเลย นะครับปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยนะครับปล่อยไปตามธรรมชาตินั่งดูดูเฉยๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนาะ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะนะครับมีความสุขมาก นะครับจิตนิ่ง มิน่าพระพุทธเจ้าท่านถึงได้ นะครับ นั่งสมาธิจน พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ นะครับตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็ท่านอนนะ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าการ ทำสมาธิก็จะมีอยู่สี่อย่างสี่ท่าสี่รูปแบบ นั่งยืนนอนเดิน นะครับ อ่าแล้วก็อะไรอ่ะนะ นะครับสี่อย่างเนาะ นะครับหลังจากเรานั่งไปแล้วนะครับเราจะลงนะ จะ จบนะจบการนั่งสมาธิสมมติว่านั่งได้สามสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเป็นอย่างต่ำนะ นะครับวิธีการนะครับเราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วก็พนมมือขึ้น นะครับเพื่อ สวดแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสทาโหตุ อเวลาสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดนะครับกตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นมีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ ประมาณนี้ นะครับ การทำสมาธิการนั่งสมาธิพอทำแล้วเราก็จะ ข้อดีหลายอย่างนะครับมีสติ นะครับหรือว่านอนหลับง่าย นะครับใช้เวลาได้หลายได้หลายอย่างนะตอนนอนก็สามารถทำได้ นอนสมาธิ นะครับท่องพุทโธพุทโธไป เดี๋ยวเราก็จะหลับเองภายในเสี้ยววินาทีนะเวลานอนหลับนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ นะครับแบบ ที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้มานะครับก็อยากจะ แนะนำนะครับแนะนำทุกท่าน นะครับลองปฏิบัติดูเนาะนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ